ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเดียมินิ
กันนั่น
เยี่ยมเลยมาทำการรีวิวนะครับ หลังจากที่เราเห็นคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วเรื่องของถุงผ้าหรือว่าถุงย่าม งานทอมือหัตถกรรมจากศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก่อนหน้าเราอันนี้อันนี้อันเป็นของผู้ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นของผู้ใหญ่ นี่นะครับเป็นของผู้ใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาดูของเด็กบ้างนะครับ สีชมพูของเด็กเลย เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวไอเดียจะสาธิตให้ดูนะว่าใส่แล้วน่ารักหรือเปล่าแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเป็นงานหัตถกรรมฝีมือจากชุมชนนะครับ ก็สวยน่ารักใบนี้จะเป็นใบเล็กนะครับ เล็กกว่าของเดิมนะครับ ที่มีขนาดอยู่ประมาณ สิบนิ้วคูณสิบนิ้วนะครับ เล็กลงมาจากอันเดิม แล้วก็สายสะพายก็อาจจะ สั้นลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าเด็กอาจจะสะพายได้พอดี แต่ว่าอาจจะยาวๆหน่อยสำหรับคนที่ตัวไม่สูงมากนักนะครับ นี่นะฮะ สวยไหมครับนะฮะ เดี๋ยวไอเดียจะสะพายให้ดูนะนะครับ นี่ก็เป็นถุงย่ามงานทอมือนะครับ น่ารักกิ๊บเก๋นะครับ เพราะว่า โดยรูปแบบของงานพื้นบ้านนะครับ
พ่อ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 จับดักเขียว
ครับเรา ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะเอายาเขียวเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในถุงนี้ นี่ไงใส่เข้าไปในถุงเลยนะครับ
พ่อไป
โอเค
ถุง
แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมา นี่เราจะมาสาธิตด้วยนางแบบเรานะคะ ดูซิว่านางแบบเราอ่ะสะพายแล้วสวยไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ อ่าเรามาสาธิตกันเลยนะครับยืนดูสิ เอาละนางแบบเรา
นี่มันไม่ไป
ฮะ อ่าเอาเอาเอา robot ออกก่อนนะคะ โอเค อันนี้ก็ robot นี่จะใส่ลงไปในกระเป๋านะคะ อย่างนี้นะคะ เอาละ ครับ ข้างในถุงเนี่ยจะมีซิป นะครับ ในในถุงจะในในย่ามนะครับ ไม่ใช่ในถุงนะ ในย่ามนี้จะมีซิปด้วยนะครับ นี่จะมีซิปด้านในนะครับ สามารถใส่ของกระเป๋าสตางค์เวลาเราไปสะพายแล้วก็เดิน นะคะ อ่าจะมีซิปแบบนี้ด้วยนะครับ มีซิปด้านในเอาใส่ของแล้วไอเดียมาคล้องดูเร็วมาสะพายซิ
เอาไปที่
มาสะพาย อ่าสะพายซิ
ลง
เอาละ
ลง
โอเคนี่สะพายซินี่ไง สวยไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่ของพ่อจ๋า
อ่า
ของพ่อจ๋า
ใช่แล้วนั่นของพ่อจ๋า แล้วก็เราก็เอานี้ใส่ก่อนนะครับ นี่ไงพ่อจ๋าก็จะเป็นแบบนี้ไงลูกนี่ไงพ่อจ๋าก็จะเป็นอย่างนี้ไงสะพายก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
ในกับพ่อจ๋า
อ่า เอาเดี๋ยวเราไปยืนดือยืนโชว์หน่อยปะ เรายืนโชว์ตรงนี้นี่ อ่านี่ชัดๆนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม นี่คือย่ามงานฝีมือที่เป็นสีชมพูนะครับสำหรับสาวน้อยเด็กน้อยน่ารักเช่นน้องไอเดียครับ อ่า นี่เป็นไงคะนางแบบเราอ่าสะพายย่ามนะครับงานฝีมือจาก ปานุ่นนะครับปานุ่นกับรุงวุฒิที่ศรีสัชนาลัยนะครับจังหวัดสุโขทัย โอเค very good อ่าเยี่ยมเลย สวยงามไหมคะนี่คือนางแบบตัวน้อยของเรา
สวยลูกสวย
อืมเยี่ยมเลย very good
ยอดสวย มากเลย
good job เลย good job เยี่ยม
กดไลค์กดแชร์ยังไงคะ
กดไลค์
กดแชร์
ย่ากดแชร์
อ่า
โอเค ระวังลูก
สวยมากเลยลูกสีพิงค์พิงค์สี
ชมพู
ต้องค่ะ
เยี่ยม
ฟู
ขึ้นได้อีกนะคะถ้าเกิดว่ายาวไปนะอย่างเงี้ยก็รัดประมาณนี้ได้นะครับนี่
ผูกก็ได้หรือหาอะไรหนีบไว้ก็ได้
ผูกก็ได้หรือจะหาอะไรหนีบก็ได้นะคะ
ผูกเป็นปมไว้ก็ได้หรือหาอะไรหนีบก็ได้
เราก็ใช้วิธีการผูกไว้แบบนี้ก็ได้นี่
ช่วยจัง
สวยจังเลยค่ะลูกใช่ลูกสวยมาก
สวยจังเลย อ่า นี่ไงถอยมาถอยมาตรงนี้แหละก็เข้ากล้องอย่างนี้มานางแบบหมุนหมุนหมุนหน่อย นางแบบหมุนหน่อยหมุนหน่อย
โอ้ สวย
สวยมากเลย
เอาหยุดด้วยหยุดด้วยหันมา
หยุดพอแล้วโอเค
หันมาเดินมาสวยๆโชว์กระเป๋าด้วยลูกโชว์กระเป๋ากระเป๋าจับกระเป๋าด้วยค่ะ จับกระเป๋าสีพิงค์อ่าสีพิงค์สวยมองกล้องด้วยสิลูกอ่าอย่างนั้นแหละค่ะ
โอเค
โอเคเยี่ยมสวยมากเยี่ยม
อ่ะถอยอ่ะถอยอ่ะสวย
ใส่ของได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใส่ของเลยเอาเอาเอายักษ์เขียวใส่กระเป๋าสิ
อ่ายักษ์เขียวใส่กระเป๋าลองดูซิใส่ได้ไหมนะ
ใส่ได้ไหม
โอ้ใส่ได้
โอ้โหเยี่ยม
ใส่ได้หลายอย่างเลย
เยี่ยมเลย
เออเยี่ยมมาก
โอ้ very good นี่คือนะ
เออหมุนหมุนอีกหนึ่งรอบค่ะหมุน
หมุนอีกหนึ่งรอบเลยหมุนอีกหนึ่งรอบลูก
หมุนโชว์อีกหนึ่งรอบ
อ่าเยี่ยม
เก่งอ่าเยี่ยมมาก
โอเค อ่า
เก่งมากค่ะ
สวยงามนะครับ
โอ้ยแบบนี้เป็นนางแบบได้นะเนี่ย ไม่จะพาไปประกวดดีไหมเนี่ย
อืม อืม
พาตา
โอเคก็นี่ครับครบชุดเลยรองเท้าสีชมพ
หมุนูสว
ย่ามสีชมพูหมุนสวยนะคะ
ยสว ยรองเท้าก็สีพิงค์กระเป๋าก็สี
อ่า ชมพูพิงค์นะคะ
พิงค์ สวยมากค่ะเอาชุดเต็มตัวหมุน สวยมากอายุวายอสวัสดีค่ะ โอ้ยสวย เยี่ยมสองมือค่ะ อ่าเยี่ยมโอ เคค่ะ โอเค good job มากเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องของคุณพ่อค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อ่ะ
ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวถุงย่ามอะไรลูก นี่คือถุงย่ามของเดิมที่รีวิวไปแล้วคลิปก่อนหน้าก็จะเป็นสีน้ำเงินสีกรมนะครับ สวยงามเหมือนกัน แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่นะครับ ส่วนวันนี้เราก็จะมารีวิวของเด็กนะ นี่ไงของเด็กก็สีชมพูนะครับ ที่เห็นเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ของ
น่ารักไหมคะน้องไอเดีย
นางแบบตัวน้อยของเรานะครับ นางแบบตัวน้อยของเรานี่นะ
ตบมือด้วย น่ารักไหมคะน้องไอเดียพูดสิน่ารักค่ะ
น่ารักไหมคะ น่ารักไหมน่ารักจังเลย
กระเป๋าน่ารักไหมคะ
น่ารักไหม น่ารักเนาะ
เต็มปากอยู่
เต็มปากอยู่เลย โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวถุงย่ามจาก งานฝีมือหัตถกรรมจากจังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่อำเภอศรีสัชนาลัยเราจะพูดวนไปวนมาอยู่นี่แหละครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ใครที่เข้ามาทีหลังก็ฝากกด subscribe กดไลค์กด
กด
แชร์ให้กับเป็นกำลังใจให้กับน้องไอเดีย
กดไลค์กด
และก็ช่องไอเดียมินิ
เอเดน
เยี่ยมเลยนะครับ โอเค ลากันไปแก่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย